เทพเซียนสี่หมื่นปี ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ไข่สร้างรากฐาน สิบแปดนาฬิกา สาราภัยพิรุณ วิทยาลัยการสงครามต้าห่วง มีคณาจารย์และเจ้าหน้าที่มากมาย แน่นอนว่าต้องมีชุมชนที่อยู่อาศัยสำหรับพนักงานกระจายอยู่ทั่วเมือง หลี่เหยาเดิมทีเข้าใจว่าติงหลิงตังจะอาศัยอยู่ในที่พักสำหรับอาจารย์ใหม่ แต่สภาพแวดล้อมของสาราภัยพิรุณนั้นดีเกินไปมาก มองปราดเดียวก็เห็นได้ว่าเป็นชุมชนที่พักอันเลิศหรู ซึ่งมีแต่บรรดาอาจารย์อาวุโสระดับสูงเท่านั้น จึงจะมีสิทธิ์เข้าพัก ทั่วอาณาบริเวณของสาราภัยพิรุณเต็มไปด้วยอาคมห่วงห้าม รวมถึงค่ายกลสภาพอากาศที่ก่อให้เกิดสภาพอากาศเฉพาะพื้นที่ผิดแผกแตกต่างกับสถานที่อื่นรอบข้าง ทันทีที่หลี่เหยาก้าวเข้าไป ก็รู้สึกว่ามีลมเย็นชื้นพัดมากระทบใบหน้า เบื้องหน้าสายตาปรากฏทะเลไผ่ที่ไหวเอ็นไปตามแรงลม ละอองฝนบางเบาโปรยปลายลงมาจากท้องฟ้าอย่างต่อเนื่อง มีบ้านโบราณขนาดเล็กหลายหลังกระจัดกระจายอยู่ท่ามกลางป่าไผ่ หลี่เหยามองดูบ้านหลังหนึ่ง ในบรรดานั้น ทันใดนั้นดอกไม้แสงสีขาวเบ่งบานขึ้นเบื้องหน้าสายตา ในสมองรู้สึกซาซ่านเบาๆ บ้านโบราณเหล่านี้ล้อมรอบด้วยอาคมห่วงห้ามอันแกร่งกร้าว ป้องกันไม่ให้ผู้อื่นรอบสอดแนมพวกมัน หลี่เหยาไม่กล้าหุนหันวู่วามอีก ก้มหน้าก้มตาเดินตรงไปยังบ้านของติงหลิงตังอย่างเรียบๆร้อยๆ ทั้งสองไม่ได้พบหน้ากันตั้งแต่ออกเดินทางจากเมืองฝูเก๋อ ติงหลิงตังกล่าวว่านางมีความรู้สึกว่ากำลังจะฝ่าด่าน ดังนั้นจึงมุ่งไปยังส่วนลึกของทุ่งร้างใหญ่เพื่อทำการฝึกฝน นางใช่ฝ่าด่านสำเร็จแล้วหรือไม่ หลี่เหยาปิติยินดียิ่ง รีบเร่งฝีเท้าขึ้นทันที ไม่นานนัก บ้านโบราณสองชั้นเล็กๆหลังหนึ่ง ก็ปรากฏขึ้นบนเนินเขาเตี้ยท่ามกลางทะเลไผ่ ดูจากภายนอก บ้านหลังนี้สร้างขึ้นจากไม้ไผ่ทั้งหมด หลังจากผ่านกาลเวลานานปี ประกายมันวาวของไม้ไผ่เลือนหายไปนานแล้ว ผสมกลมกลืนเข้ากับสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติอย่างสมบูรณ์ เมื่อหลี่เหยาเดินผ่านรั้วไม้ไผ่เข้าไปในบริเวณบ้าน ทันใดนั้น งูเขาเดียวแหวนเงินเจ็ดดาวตัวหนึ่ง พุ่งพรวดออกมาจากพุ่มไม้ไผ่ โอบรัดรอบลำคอของมันในชั่วพริบตา หลี่เหยากระทั่งไม่ทันได้ระวังป้องกัน รู้สึกเลือดในกายเย็นเฉียบ ดวงตาเบิกโพลง ตกตะลึงจนตัวแข็งทื่อ งูเขาเดียวแหวนเจ็ดเงินดาว ไม่ใช่สัตว์อสูรที่ร้ายกาจอันใด ทั้งยังไม่ได้มีทักษะอสูรที่ใช้ในการซ่อนเร้นอำพรางกลิ่นอายสภาวะของตัวเองหลี่เหยาไม่ว่าจะอย่างไร ยังคงเป็นผู้บำเพ็ญตนด่านเหรียญชีขั้นที่สาม ฉะไหนไม่อาจสัมผัสถึงการคงอยู่ของงูตัวนี้ได้เลย แต่ที่เหนือความคาดหมายก็คือ งูเขาเดียวแหวนเงินเจ็ดดาว ไม่ได้ลงมือทำร้ายมัน เพียงแค่ใช้ดวงตาสีเขียวเรืองรองคู่นั้น กวาดผ่านใบหน้าของหลี่เหยาเร็วๆ หลี่เหยาเพ่งมองงูเขาเดียวแหวนเงินเจ็ดดาวอย่างละเอียด แล้วพลันตกตะลึงตาค้าง เห็นในช่องว่างเล็กๆระหว่างเกล็ดของงูเขาเดียวแหวนเงินเจ็ดดาวส่องแสงวาบวามด้วยประกายโลหะและดวงตาอสรพิษคู่นั้นถูกสร้างขึ้นจากผลึกวิเศษ ที่แท้มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแต่เป็นอาวุธวิเศษชนิดพิเศษที่สร้างขึ้นจากการหลอมรวมเลือดเนื้อของงูเขาเดียวแหวนเงินเจ็ดดาวเข้ากับวัสดุสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดิน มารดาของข้าหลีเหยาตกตะลึงพึงเพลิดการนำเลือดเนื้อของสัตว์อสูรมาหลอมสร้างวัสดุสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินเป็นเรื่องธรรมดาที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไปเพียงแต่อาวุธวิเศษที่หลอมสร้างออกมาได้เหมือนจริงและมีชีวิตชีวาถึงเพียงนี้นับเป็นระดับฝีมือที่สุดจะยังคำนวณได้อย่างแท้จริง งูเขาเดียวแหวนเงินเจ็ดดาวพ่นภาษางูออกมาเป็นชุดจากนั้นสะบัดลิ้นเลียใบหน้าหลีเหยาเบาๆให้สัมผัสที่นุ่มนิ่มเหมือนลิ้นของสิ่งมีชีวิตจริงหลีเหยาม่านตาหดแคบลงทันควันมันพบว่าลิ้นสองแฉกของงูตัวนี้ถึงกับทำขึ้นจากศิลาประกายทองจำนวนนับไม่ถ้วนทับซ้อนกันเป็นชั้นๆศิลาประกายทองเป็นวัตถุดิบที่หายากยิ่งมีคุณสมบัติของทั้งโลหะและหินระดับความแข็งสูงมากแต่ความเหนียวแน่นทนทานต่ำยากจะหล่อหลอมขัดเกลาถึงที่สุดหากไม่ระวังอาจแตกหักเสียหายได้ง่ายๆ เป็นวัสดุสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินที่ยากจะใช้งานได้นักหลอมสร้างส่วนใหญ่ไม่ต้องการใช้วัสดุประเภทนี้เริ่มจากผ่าแยกศิลาประกายทองออกเป็นชิ้นบางๆขนาดน้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรจากนั้นเจาะรูเล็กๆก่อนจะเชื่อมต่อพวกมันแบบอนุกรมสุดท้ายยังแกะสลักค่ายกลอักขระบางประเภทเพื่อให้ยืดหยุ่นเหมือนลิ้นงูจริงๆลึกล้ำสุดอย่างถึงฝีมือของนักหลอมสร้างที่หลอมสร้างอาวุธวิเศษชิ้นนี้ช่างลึกล้ำสุดจะยังถึงอย่างแท้จริง ที่แท้เป็นผู้ใดหลอมสร้างงูเขาเดียวแหวนเงินเจ็ดดาวตัวนี้จะต้องเป็นปรมาจารย์หลอมสร้างไร้เทียมทานผู้หนึ่งไม่ผิดแน่ งูเขาเดียวแหวนเงินเจ็ดดาวเลื้อยวนรอบคอของลีเหยาอยู่ชั่วขณะจากนั้นสะบัดร่างวูบหายกลับเข้าไปในพุ่มไม้ไผ่ในชั่วพริบตาพร้อมกันนั้นซุ้มเสียงจิบจิบเจี๊ยกเจี๊ยกดังแหลมออกมาจากกรงนกเหนือระเบียง หลีเหยามาแล้วหลีเหยามาแล้วเสียงประตูเปิดออกดังปังก่อนที่สายรุ้งหอบหนึ่งจะพุ่งวาบออกมาจากกรงนกบินวนอยู่รอบศีรษะของหลีเหยาช่วยนำทางให้แก่หลีเหยาหลีเหยาพบในทันทีว่าเป็นนกแก้วหลากสีสันอันงามเลิศตัวหนึ่งและเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นจากการหลอมรวมเลือดเนื้อเข้ากับวัตถุดิบสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินเช่นเดียวกันหากมองเพียงผิวเผินแทบไม่อาจบอกความแตกต่างกับสิ่งมีชีวิตจริงได้ หลีเหยางุนงงสงสัยอย่างที่สุด อาวุธวิเศษทั้งสองนี้เห็นได้ว่ามีรูปแบบที่แตกต่างกับแนวคิดรากหญ้าอย่างสิ้นเชิง ทั้งประณีตหรูหราและพิถีพิถัน ต้องสิ้นเปลืองแรงกายแรงใจและใช้เวลามากมายในการหลอมสร้าง อาจเรียกได้ว่าเป็นงานศิลปะเสียมากกว่าจะเป็นอาวุธวิเศษ ไม่ว่าตัวใดก็มีค่าควรเมือง แต่อยู่ที่นี่เพื่อใช้ป้องกันสถานที่และต้อนรับอาคันตุกะจะไม่ให้หลีเหยาประหลาดใจอย่างไรไหว ติงหลิงตังผู้นี้ที่แท้มีความเป็นมาเช่นไรกัน หรือว่าตระกูลของนางร่ำรวยมาก หลีเหยาบ่นพึมพำกับตัวเองสองสามคำก่อนจะก้าวยาวๆติดตามนกแก้วสีรุ้งตัวนั้นไป ที่เหนือความคาดหมายก็คือการตกแต่งภายในบ้านทันสมัยมาก เรียบง่ายและรวบรัดชัดเจน แฝงไว้ด้วยกลิ่นอายดุร้ายรุนแรงชนิดหนึ่ง นี่ครับคล้ายกับว่ามีคนโยนโต๊ะเก้าอี้สองสามตัวเข้ามาตั้งไว้ในโรงฝึก มากกว่าที่จะเป็นหอเรือนของสตรีนางหนึ่ง พื้นที่ส่วนที่เหลือนอกจากส่วนที่ตั้งโต๊ะเก้าอี้ล้วนว่างเต็มไปด้วยอุปกรณ์การฝึกที่มีรูปทรงแปลกตาแทบทุกขนาด ให้ความรู้สึกตรงกันข้ามกับความเก่าแก่ และหลอมกลืนกับธรรมชาติที่เห็นภายนอกบ้านอย่างสิ้นเชิง แต่หลอดจนหลีเหยาก้าวเข้าสู่ห้องนั่งเล่น มันก็ถูกผนังกำแพงที่หันเข้าหาประตูขู่ขวัญจนตะลึงลาน รู้สึกหนาววูบไปถึงขั้วหัวใจ เนื่องเพราะบนผนังทั้งแถบแขวนเต็มไปด้วยหัวสัตว์อสูรนับไม่ถ้วน เห็นส่วนศีรษะของสัตว์อสูรนับร้อยแยกเขี้ยวยิงฟัน เผยให้เห็นความโหดเหี้ยมอำมหิต เช่นเดียวกับเมื่อครั้งที่พวกมันยังมีชีวิตอยู่ แต่พวกมันได้แต่ติดอยู่กับผนังอย่างไร้ประโยชน์ มีค่าเพียงแค่สิ่งประดับตกแต่งเท่านั้น ใต้หัวสัตว์อสูรแต่ละตัวสลักไว้ด้วยตัวอักษรเล็กๆหลายแถว สัตว์อสูรเขี้ยวไฟล่าได้ในเทือกเขาไฟหลามทุ่งระเบิดหัวใจในสามหมัดหมีปีศาจแกร่งก้าวล่าได้ในถ้ำรมควนใช้เวลา สี่สิบเจ็ด วินาที น่ากลัวเกินไปแล้วหลีเหยาฝืนยิ้มแปลกพิคนติงหลิงตังจะอย่างไรเป็นหญิงสาววัยยี่สิบต้นๆนางหนึ่งแต่นางกลับวางสิ่งของเช่นนี้ไว้เต็มบ้านมีหนำซ้ำยังบันทึกกระบวนการล่าสังหารกำกับเอาไว้เป็นอย่างดีราวกับกลัวว่าผู้อื่นจะไม่รู้ว่านางแข็งแกร่งและดุร้ายอำมหิตหรืออย่างไร เซียวหลิงเจียข้ามาแล้วหลี่เหยาร้องบอกพางเดินเข้าไปตามเสียงที่มาจากมุมห้องนั่งเล่นติงหลิงตังเพิ่งกลับจากส่วนลึกของทุ่งร้างใหญ่เห็นได้ชัดว่านางไม่ใช่คนที่จะสามารถทำความสะอาดบ้านได้เพราะเสื้อผ้าที่นางสวมเมื่อไปยังทุ่งร้างใหญ่ถูกถอดโยนไว้ตรงนั้นตรงนี้อย่างไม่เป็นระเบียบหลี่เหยารู้สึกขวนเขินจนก้มหน้างุดเมื่อเหลือบไปเห็นชุดชั้นในสองชิ้นทิ้งกระจัดกระจายอยู่บนพื้นโดยไม่ได้ตั้งใจในอากาศมีกลิ่นเหงื่อจางๆทว่าน่าแปลกที่ไม่ได้ให้ความรู้สึกน่ารังเกียจแต่เป็นความรู้สึกประหลาดที่บอกไม่ถูกเล็กน้อย อ๋อ เจ้ามาแล้ว มา มา มากินด้วยกัน ติงหลิงตังสวมเสื้อกล้ามและกางเกงขาสั้นเล็กๆนั่งขัดสมาธิอย่างไม่ระมัดระวังตัวเท่าใดบนผืนด้านหน้านางกองเต็มไปด้วยอาหารพลังงานสูงหลายสิบชนิดที่ผู้หญิงธรรมดาแม้แต่จะมองอย่างไม่กล้ามองนางรับประทานไปพลางชมดูบันทึกภาพการต่อสู้ที่ถ่ายจากมุมมองบุคคลที่หนึ่งอย่างสนอกสนใจไปพลางบันทึกผ่านบันทึกภาพการต่อสู้นี้ถูกถ่ายจากอุปกรณ์วิเศษบันทึกภาพที่ผู้บำเพ็ญตนผู้หนึ่งสวมใส่ไว้บนหน้าผากในตอนที่ทำการล่าสัตว์อสูรในส่วนลึกของทุ่งร้างใหญ่ด้วยมุมมองบุคคลที่หนึ่งยิ่งกระตุ้นอารมณ์ของผู้ชมให้ตื่นเต้นเป็นพิเศษราวกับเผชิญเหตุการณ์ด้วยตัวเองก็ไม่ปาน ปัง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 ผู้บำเพ็ญตนในบันทึกภาพนั้นโหดเหี้ยมดุดันสุดเปรียบปานสัตว์อสูรหมูป่าหุ้มเกาะที่น่าสงสารถูกกระหน่ำทุบจนสมองของมันละเอียดอ่อนสาดกระจายไปทั่วพื้นแทบไม่อาจแผดเสียงร้องครั้งสุดท้ายก่อนจะขาดใจตาย ติงหลิงตังชมดูจนพึงพอใจยิ่งขวาเหนือซี่โครงแกะย่างชิ้นใหญ่ยัดเข้าปากเคี้ยวกรวบกรวบจากนั้นลูบมือมันเยิ้มเช็ดบั้นท้ายของตนแล้วหันไปฉุดลากลีเหยา นั่งลงนั่งลงแต่อย่าเพิ่งจับตะเกียบลองดูสิว่าข้ามีอะไรแตกต่างไปจากเดิมหรือไม่ หากเป็นเด็กสาวทั่วไปเมื่อถามเช่นนี้แน่นอนว่าเด็กหนุ่มจะต้องรีบตอบด้วยท่าทีกระตือรือร้นด้วยประโยคที่คล้ายๆกับว่า เฮ้ยเจ้าเปลี่ยนทรงผมหรือนี่สวยมากแต่ไม่ว่าจะทรงไหนเจ้าก็งดงามอยู่แล้วนั่นคือคำตอบที่ถูกต้องตามปกติแต่เมื่อคำถามนี้มาจากติงหลิงตังลีเหยาก็เข้าใจทันทีว่า ท่านฝ่าด่านจูจีสำเร็จแล้ว ฮ่าฮ่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องให้สิบคะแนนลองดูอีกทีเร็วเข้าเป็นอย่างไรเจี้ยเจี้ยสง่างามมากใช่หรือไม่ ติงหลิงตังแหงนหน้าหัวเราะอย่างเหิมเกริมหัวเราะจนดวงตาหายไปปากอากว้างจนแทบจะฉีกถึงใบหูหัวเราะยังป่าเถื่อนไม่สนใจกริยามารยาทอันดีงามของหญิงสาวในหอห้องแม้แต่น้อยพร้อมกับเสียงหัวเราะของนางคลื่นพลังปราณอันละเอียดอ่อนแผ่พุ่งออกมาจากร่างนางค่อยๆโอบล้อมรอบกายนางเป็นชั้นๆดุจม่านหมอกกลุ่มหนึ่งจากนั้นละอองหมอกควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำหลากสีอย่างช้าๆไอปานรูปแบบของเหลวเมื่อหลี่เหยาเปลี่ยนเป็นสัมผัสรับรู้ลากด้วยรากปานภาพตรงหน้าก็ยิ่งอัศจรรย์พันลึกกว่าที่เห็นด้วยตาเปล่านับร้อยเท่าราวกับว่ามีสีสันหลายหมื่นสีแผ่พุ่งออกมาจากร่างของติงหลิงตังอย่างรุนแรงกระชากขวัญวิญญาณของมันไปในพริบตาผู้บำเพ็ญตนในด่านเหลียนชีมีระดับการควบคุมพลังปราณต่ำมากอย่างมากก็เพียงสามารถเร่งเร้าพลังปราณเพื่อใช้งานได้เท่านั้นจึงถูกเรียกว่าด่านเหลียนชีซึ่งเป็นด่านพลังที่ต้องขัดเกลาลมปราณแต่รอจนถึงฝึกฝนขัดเกลาพลังปราณจนสามารถควบรวมพลังปราณให้มีสภาพเป็นของเหลวเท่ากับว่าทะลวงฝ่าไปถึงด่านจูจีก้าวเริ่มก้าวเดินบนเส้นทางแห่งวิวัฒนาการใหม่อย่างสมบูรณ์ ติงหลิงตังทำการโอ้อวดฝีมือร่างหายวับไปมาเจ็ดแปดรอบติดต่อกันจากนั้นรวมรังพลังปานเหลวกลับคืนสู่ร่างแลบลิ้นพางกล่าวว่า มากกว่านี้ไม่ได้แล้วข้าเพิ่งจะผ่านการสร้างรากฐานพลังฝึกปือยังไม่มั่นคงนักไม่อาจอวดฝีมือได้บ่อยๆไม่เช่นนั้นจิตใจของข้าจะได้รับความเสียหายรอให้ข้าปรับรากฐานได้อย่างมั่นคงเสียก่อนจะให้เจ้าได้ค่อยๆศึกษาดูตามความพอใจตอนนี้มากินไข่สร้างรากฐานกับข้าดีกว่า นางหัวร่อคิกคักยื่นไข่สัตว์อสูรสีทองเจิดจ้าที่ปรุงสุกแล้วให้หลี่เหยาชมดูกลิ่นหอมหวนชวนลิ้มรองลอยมาเตะจมูกมันทันที นี่นะหรือไข่สร้างรากฐานหลี่เหยาเพ่งมองไข่สัตว์อสูรอย่างสงสัยใคร่รู้ในโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรเมื่อสี่หมื่นปีที่แล้วหลักการและกฎเกณฑ์การฝึกฝีมือบำเพ็ญเพียรต่างๆอย่างล้าหลังและไม่กระจายชัดหลังการบำเพ็ญเพียรมากมายให้ผลลัพธ์เช่นนั้นเช่นนี้แต่เหตุใดจึงได้ผลลัพธ์เช่นนี้เราคนโบราณก็ไม่อาจอธิบายได้ผู้บำเพ็ญตนด่านเหลียนชีในยุคเทพเซียนโบราณหากต้องการฝ่าทะลวงไปยังด่านจูจี นอกเหนือจากการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงจนเรียกได้ว่าบ้าคลั่งแล้วพวกมันยังต้องการโชคที่ต่อต้านสวรรค์รวมถึงโอสถวิเศษที่เรียกว่าเม็ดยาจูจี จึงจะมีความหวังที่จะประสบความสำเร็จเม็ดยาจูจีหลอมกันด้วยสมบัติวิเศษล้ำค่าที่ยากจะพบผ่านนับร้อยชนิดมีคุณค่าสุดจะประมาณได้เพียงเม็ดยาจูจีเล็กๆเม็ดหนึ่งไม่ทราบก่อเกิดเป็นมรสุมโลหิตในโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรโบราณกี่ครั้งกี่หนแต่ในยุคสมัยปัจจุบันที่อารยธรรมพัฒนาก้าวไกลศาสตร์วิชาหลอมกันโอสถลุดหน้าไปมากโอสถลับนับไม่ถ้วนที่สามารถช่วยในการฝ่าด่านจูจีถูกคิดค้นออกมาไม่ขาดสายผู้บำเพ็ญตนไม่จำเป็นต้องรบราฆ่าฟันกันเพื่อแย่งชิงเม็ดยาจูจีอันกระจ้อยร่อยอีกต่อไปอย่างไรก็ตามแม้ว่าเม็ดยาจูจีจะสูญเสียคุณค่าความหมายไปแต่ความสำคัญของมันกลับยังคงถูกสืบทอดต่อกันมาพัฒนาเป็นธรรมเนียมที่น่าสนใจประการหนึ่งนั่นคือเมื่อผู้บำเพ็ญตนผู้หนึ่งฝ่าเข้าสู่ด่านจูจีสำเร็จจะต้องเสาะหาไข่สัตว์อสูรใบหนึ่งทำการปรุงด้วยตัวเองและรับประทานลงไปไข่นี้เรียกว่าไข่สร้างรากฐานเป็นตัวแทนของเม็ดยาจูจีเมื่อครั้งกโนน ซึ่งหมายความว่าผู้บำเพ็ญตนไม่เคยลืมธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมและไข่ของสัตว์อสูรที่นำมาเป็นไข่สร้างรากฐานไม่เพียงมีความหมายเช่นนี้เท่านั้นแต่หากสามารถเสาะหาไข่สร้างรากฐานที่เป็นสีทองมากเท่าใดก็ยิ่งดีเท่านั้นเนื่องเพราะไข่ทองคำนี้ยังหมายถึงเม็ดพลังทองคำอีกด้วยซึ่งแฝงความหมายของการอำนวยพรว่าหลังจากรับประทานไข่ทองคำลงไปจะสามารถมุ่งหน้าไปถึงด่านจินตันอย่างราบรื่นประสบความสำเร็จในการสร้างเม็ดพลังทองคำกลายเป็นผู้เข้มแข็งด่านจินตันโดยไร้อุปสรรค เช่นนั้นก็รีบรับประทานเร็วเข้าเสี่ยวหลิงเจียข้าขออวยพรให้ท่านบรรลุสู่ด่านจินตันในเร็ววันตายล่าไร้ผู้เทียมทาน หลี่เหยาอวยพรให้แก่นางอย่างจริงใจ อืม ติงหลิงตังงอนิ้วดีดใส่เปลือกไข่สร้างรากฐานเบาๆ เปลือกไข่เปราะบางยิ่ง ไม่ช้าก็ถูกลอกออกจนหมดสิ้นราวกับปอกเปลือกผลไม้ สิ่งที่เหลืออยู่บนฝ่ามือของนาง เป็นไข่มุกทองคำเม็ดเขื่องลูกหนึ่ง นี่เป็นไข่ของนกกระจอกจุดทอง ไม่ว่าเปลือกไข่หรือไข่ขาวด้านในล้วนเป็นสีทองคำ ถือเป็นไข่สร้างรากฐานที่มีความหมายดีงามถึงขั้นสุดยอดกลิ่นหอมจางๆแผ่ซ่านออกมา ติงหลิงต่างค่อยๆสูดกลิ่นหอมอย่างเคลิบเคลิ้มมึนเมา ขณะที่นางกำลังจะรับประทานไข่สร้างรากฐานลงไปทั้งใบ พันชะงักงันวูบ คล้ายฉุกคิดอะไรบางอย่าง นางบิไข่ทองคำชิ้นเล็กๆออกมาชิ้นหนึ่ง ยื่นส่งไปยังปากของหลี่เหยา ท่านทำอะไร หลี่เหยาตะลึงงัน ข้าจะแบ่งให้เจ้าสักเล็กน้อย เพื่อที่เจ้าจะได้รับพลังกินอายของเทพเซียนจากข้าผู้เป็นเจียเจี้ย บางทีอาจช่วยให้เจ้าสามารถสำเร็จด่านจินตันเร็วขึ้นอีกสักเล็กน้อย ติงหลิงตังยิ้มกว้าง นี่จะไม่เป็นไรหรือ ตามธรรมเนียมท่านจะต้องกลืนไข่สร้างรากฐานลงไปทั้งหมด ไข่ทองคำหมายถึงเม็ดพลังทองคำ ท่านเคยเห็นผู้ใดฝึกปือเม็ดพลังทองคำครึ่งใบหรือไม่ หลี่เหยาไม่ทราบจะหัวร่อหรือร่ำไห้ดี อย่าได้งมงายไร้สาระแล้ว นี่เป็นความเชื่อโชคลางเท่านั้นเพียงแค่กลืนไข่ทองคำจะช่วยให้เจ้าสามารถสร้างเม็ดพลังทองคำได้อย่างไรกันเล่า ทันใดนั้นนางหันไปมองทางด้านซ้ายของหลี่เหยาด้วยความประหลาดใจ หลี่เหยางงงันวูบและเพียงชั่วพริบตาที่หันเหความสนใจไปทางด้านนั้น สิ่งที่นุ่มนวลชิ้นเล็กๆก็ถูกยัดเข้าไปในปากของมันทันที ลื่นไหลลงไปในลำคอของมันราวกับเต้าหู้ที่นุ่มนิ่ม ฮ่าฮ่าเจ้าหลงกลแล้ว ติงหลิงตังหัวร่องอหายกล่าวอย่าง สบใจ เส้นทางแห่งการบำเพ็ญเพียรนั้นยาวไกลและอ้างว้างเดียวดายนัก ผู้ใดอยากเดินไปตามลำพังกันเล่า แน่นอนว่าต้องเสาะหาสหายอันประเสริฐ พี่น้องอันประเสริฐร่วมเดินไปด้วยกัน ทุกคนหัวเราะสนทนาไปพร้อมกัน ไม่ทราบประเสริฐเลิศเลอถึงเพียงไหน เจ้าเมื่อเรียกข้าว่าเจียเจีย ข้าจะไม่ตะนีทีเหนียวกับเจ้าอย่างแน่นอน เมื่อมีสิ่งที่ดี พวกเราจะต้องแบ่งปันกัน หรีเหยาเกาศีรษะไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี ระหว่างคนทั้งสอง มักเป็นติงหลิงตังที่กล่าวน้ำไหลไฟดับโดยไม่ปล่อยให้มันมีโอกาสปฏิเสธ ส่วนมันโดยมากก็ได้แต่รับฟังอย่างเรียบเรียบร้อยๆ เอ้า รีบกินอาหารเร็วเข้า เจ้าจะได้มีเรี่ยวแรงสักเล็กน้อย รอประเดี๋ยวเจียเจียจะพาเจ้าไปที่ห้องนอนของเจียเจีย จะได้สนุกกันให้เต็มที่ ติงหลิงตังกล่าวอย่างภาคภูมิรำพอง ลีเหยากำลังรับประทานเนื้อซี่โครงแกะชิ้นหนึ่งถึงกับติดคอ สำลักกระอักไอจนน้ำตาไหล